ว้ายตัวเหี้ย สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตฮีว่างอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้จะบอกว่าจะพามาเที่ยวคาเฟ่นะครับเป็นป่ากลางเมืองนะครับอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองกรุงเทพหรอกออกมานิดเดียวอยู่แถวพระราม 5นะครับนี่ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านนี่ดูป้ายป่าคาเฟ่นะครับเขียนป่าว่าปอสระอาไม้เอกป่าแล้วก็กอไก่กะลันนะเป็นป่าก์ <laughs> ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปกินกาแฟด้านในร้านคาเฟ่กันนะครับจะบอกว่าที่เนี่ยคาเฟ่เขาจัดเหมือนป่าจริงๆเหมือนอยู่ท่ามกลางป่าต้นไม้จริงๆนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงครับปะครับทุกคนนี่คือทางเดินเข้าจากตรงที่จอดรถ ป้ายที่เขาให้เลี้ยวมาจอดรถนะ ก็คือ มันเหมือนอยู่ในป่าจริงๆเธอแล้วดูนู่นไอ้ป้ายแดงๆนั่นเห็นไหมไอ้ตรงป้ายแดงๆนั่นคือทางเข้า ป่าก์คาเฟ่นะจ๊ะ นี่ถึงแล้วทุกคนทางเข้าเดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปนะ นี่ทุกคนตอนนี้เดินมาถึงทางเข้าแล้วนะทุกคนนี่คือร้านป่าก์คาเฟ่นะครับอยู่ด้านหน้าแล้วเดินเข้าซอยมาเป็นซอยเล็กๆแบบมอไซค์สวนกันนะเอารถเข้ามาไม่ได้แล้วก็ด้านสองข้างทางก็จะเป็นสวนนะอย่างที่เห็นด้านหลังอะโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไป ดูกันนะคะว่ามีอะไรขายบ้างนะ เดินเข้าทางไหนอะครับ เข้าไปเลยนะ โอเคครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่ทุกคนนี่คือทางเข้าร้านป่าก์คาเฟ่นะเหมือนป่าจริงๆด้วยทุกคนคือต้นไม้เยอะมากแล้วก็ ลึกลับมากจริงๆไปเดี๋ยวเข้าไปซื้อของกินกันดีกว่าด้านในนะครับ โอ้มีหมาด้วย อันนี้ทุกคนนี่ก็คือเราได้กาแฟมาแล้ว แล้วกำลังจะเดินไปหาที่นั่ง และที่นี่มันเป็นท้องสวนน่ะสองด้านก็จะแบบ เป็นคลองเล็กๆที่เขาขุดไว้ แล้วตรงกลางก็จะเป็นทางเดินอย่างนี้นะ เนี่ยเหมือนท้องสวนเลยโอ้ยสวยมากเดี๋ยวเราจะไปนั่งตรงนู้นทุกคน นั่งกินกาแฟแล้วก็ เดี๋ยวค่อยไปเอาครัวซองนะครับนี่เราจะนั่งตรงนี้ ทุกคนครับตอนนี้เราก็มานั่งอยู่กลางสวนของร้านป่าคาเฟ่นะครับจะบอกว่าที่เนี่ยร่มรื่นมากๆนี่มาตอนเที่ยงนะทุกคน แต่ก็ไม่ค่อยร้อนนะนี่เพราะว่ามันมีแบบต้นไม้เยอะมากๆอ่ะเหมือนเรามาเที่ยวสวนจริงๆอะครับทุกคนแล้วจะบอกว่ากาแฟ อเมริกาโน่คือหอมและไม่เข้มเกินไปอร่อยถูกปากมากครับ แล้วราคาดีด้วยนะทุกคนกาแฟแก้วละ60 บาทเองอะ ไม่แพงเลยอะเราชอบมากแล้วก็บรรยากาศดีจริงๆนะครับแล้วเราเห็นว่าเนี่ยเขาเขียนป้ายไว้ข้างบนว่า Into the Wood เดี๋ยวเราจะลองเดินเข้าไปในสวนดูนะเข้าไปในป่าดูว่า จะสวยไหมนะครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวทัวร์ร้านอีกหน่อยนะครับ ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไป Into the Wood นะครับพาเดินเข้าป่านะตามป้ายเลยนะครับทุกคน แต่ทางเดินที่จะไปคือต้องข้ามท้องร่องนี้ไปนะครับที่เป็นไม้กระดาน1แผ่นนะเดี๋ยวเราจะลองดูว่าเราจะข้ามไหวหรือเปล่านะครับ ง่ายๆ easy มากการข้ามไม้กระดาน1แผ่นเนี่ยมาเราจะเข้ามา Into the Wood กัน มีอะไรให้เราเดินชมบ้าง ก็เป็นสวนนะครับที่นี่ก็จะมีต้นส้มโอต้นมะม่วงต้นกล้วยอะไรอย่างเงี้ยต้นมะละกอถั่วว้ายตัวเหี้ย เฮ้ยน้อง อุ้ยเจอน้อง <laughs> อุ้ยตกใจเลยนั่นไงน้องเดี๋ยวพาไปดูน้องเดินอยู่ น้องเดินอยู่ตัวเบลเลอร์เลยอุ้ยน้องวิ่งไปแล้วเห็นไหม น้องวิ่งไปแล้วอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น นี่น้องวิ่งไปแล้ว นู่นนู่นนู่นน้องไปแล้วครับน้องนำไปแล้วครับน้องนำไปแล้ว โอ้แป๊บนึงพักทำใจก่อนเมื่อกี้น้องวิ่งตัดหน้า น้องเฮียนะครับ <laughs> วิ่งตัดหน้าเราไปได้ยังไงก็ไม่รู้ ป่ะเดี๋ยวเราพาเดินกันต่อนะ มัน into the wild จริงๆเมื่อกี้ใจหายใจคว่ำกันไปเลยนะเจอน้องหนึ่งตัววิ่งตัดหน้าโอ้ย my god แต่เราก็ได้เดินตามไปตามติดชีวิตน้องนะครับแล้วน้องก็ได้วิ่งหนีเราไปใต้ถุนร้านแล้วนะครับก็ถ้าที่นี่ใครที่กลัวสัตว์เลื้อยคลานหรืออะไรก็เตรียมใจมานะครับเจอแน่นอนครับเพราะว่าบรรยากาศคือ ป่าย่อมๆกลางเมืองเลยครับทุกคนเป็นสวนป่าสวนนะครับ พวกเธอเขาโรยหินมาหยุดตรงเนี้ย เราจะเข้าไปต่อดีไหมอะ เมื่อกี้ก็เพิ่งเจอน้องเฮียไปหนึ่งตัว ถ้าเดินเข้าไปต่อจะเจออะไรอีกไหมเนี่ย แล้วดูไม้กระดานแผ่นนั้นถ้าเราข้ามไปฝั่งนั้นมันอยู่เสมอน้ำมากๆเลยอะ ไปยังไงดีล่ะ เอาเป็นว่าวันนี้เรามาธีมเที่ยวคาเฟ่เนาะเราไม่ได้มา adventure นะครับชุดก็ไม่ได้ใจก็ไม่พร้อม <laughs> โอ้ยเมื่อกี้เจอวิ่งตัดหน้าไปทีใจแป้วเลยโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปนั่งชิลต่อนะครับแล้วก็ได้ครัวซองมาแล้วเขาเอามาเสิร์ฟแล้วเดี๋ยวเราจะ ชิมครัวซองให้ดูนะครับว่าที่นี่ครัวซองเขาอร่อยไหมนะครับเขาเอามาเสิร์ฟแล้วเขาเอาไปอบให้นะครัวซองของป่าคาเฟ่นะครับอยู่ในซองนี้มาเดี๋ยวเราจะ ชิมให้ทุกคนดูนะว่าครัวซองที่นี่เด็ดไหมนะครับเราสั่งมาเป็นครัวซองแอลมอนด์นะ นี่อุ้ยกำลังร้อนๆเลยทุกคนดูครัวซองดี มันน่าอีสมากๆเลยอะดู มีความกรอบนะรู้เลย ขอทานแล้วนะครับ กรอบ เนื้อข้างใน เป็นชั้นๆ หอมมันเนยมากอะเค็มหอมมันเนย อร่อย แล้วราคาไม่แพงด้วยราคาดีด้วย90 บาท95 บาท ใช้ได้ อร่อยมากๆเลยแนะนำนะใครมาที่ ป่าคาเฟ่นะครับมาสั่งครัวซองกันด้วยนะมีอยู่ประมาณ 4-5 รสชาติอะแต่เราสั่งเป็นครัวซองนะ นี่ที่นี่เขาจะมีบันไดขึ้นไปเพื่อที่จะไป นั่งบนดาดฟ้าร้านได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไป นี่คือด้านบนของร้านนะครับที่เป็น rooftop ของร้านนะ ถ้าเย็นๆค่ำๆก็มานั่งชิลกันได้นะ สวยดีแต่ตอนนี้ ตอนเที่ยงไม่แนะนำนะจ๊ะ ป่าก์คาเฟ่ที่นี่นะครับเหมือนเราได้อยู่กลางสวนกลางป่าที่อยู่ใกล้เมืองมากๆจริงๆเลยนะครับมาก็ง่ายๆนะครับแค่ขับรถมาทาง ถนนราชพฤกษ์นะผ่านวงเวียนพระราม 5มาแล้วก็เลี้ยวซ้ายแรกเลยนะครับหน้าปากซอยจะสังเกตง่ายๆเลยก็จะมีโชว์รูมรถมอไซค์ไทรอัมนะครับอยู่หน้าปากซอยเลยแล้วก็ขับตรงเข้ามาไม่กี่ร้อยเมตรเองถึงแล้วครับมีที่จอดรถสะดวกสบายนะครับที่นี่และที่นี่นะครับก็ยังมีอาหารเพื่อสุขภาพอีกให้เลือกอีกเยอะเลยนะครับพวกสลัดพวกยำนะครับและวัตถุดิบบางอย่างนะทุกคนก็มาจากสวนของเขานี่แหละที่เขาปลูกเองนะครับ ก็ถ้าใครชอบคาเฟ่แนวแบบสวนๆป่าๆต้นไม้ร่มรื่นนะครับ มาที่นี่จะไม่ผิดหวังเลยนะทุกคนถ้าใครชอบนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Cheewit he wang ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะว่าคราวหน้าผมจะพาไปมูไปเที่ยวไปคาเฟ่หรือไปกินอะไรที่ไหนนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนละครับบ๊ายบาย นี่ด้านหน้าก็จะมีผลไม้จากสวนเลยใช่ไหมครับ จากสวนของร้านเลยนะขายด้วยนะอุดหนุน
ค่ะ สวนเอง
มาอุดหนุนหน่อย
มันมาฝากมั่งอะไรมั่ง
มะม่วงยายนี่คือมะม่วงอะไรเหรอยาย
แถวๆนี้ ไหนเอ่ย
เนี่ย
อ๋อยายกล่ำไงลูก
เอามะม่วงยายก่ำเหรอมันรสชาติมันจะเป็นไงอ่ะ
หวานลูก
หวานเหรอ
หวานเนื้อแข็ง
โอเค มะม่วงยายก่ำนี่คือมีชื่อเสียงของจังหวัดนนท์เหรอ
จังหวัดนนท์ต้อง
มะม่วงยายก่ำอันนี้สุกแล้วกินได้เลยใช่ไหม
กินได้ลูก ไปซื้อข้าวเหนียวเขา ตั้ง20 บาท
โอเคเอามะม่วงถุงหนึ่งอันนี้โลละเท่าไหร่เอาโลนึงอ่ะ
ครึ่งโลก็พอ 80ลูกเนี่ยถุงละโล
โอเคได้ครับกล้วยขายไงครับ
กล้วย25นะลูก
เอากล้วยอันนี้ เอากล้วยอีกหวีหนึ่งนะครับ นี่ครับ อันนั้นอะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ข้าวเหนียวชมพู่
ชมพู่มะเหมี่ยว
อ่า
อ๋อ
ตอนนี้
ครับ